ผมว่า ท่านออกจากกุฏิมาได้ยินเสียงระฆังให้ท่านลุกขึ้นมาให้ท่านกราบซะก่อน กราบอย่างดีนะจะกราบรีบด่วนนะ กราบอย่างดีเลยกราบเป็นยังข้าประดิษฐ์เลยให้กราบอย่างมีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นแท้ๆนะกราบ นี่ กราบเพื่อให้ท่านมีสติแล้วท่านก็ค่อยๆลงมาและเก็บอะไรสติวิหารปิดประตูหน้าต่างเก็บอะไรมั่งเรียบร้อยให้ท่านมาดีๆสบายมาด้วยการปฏิบัติของเรา เดินมาดิเดินแบบนี้มาดิเดินไปกรมมาดิเนี่ย มากวาดวัด ก็ช่วยกันกวาดตักน้ำก็ช่วยกันตักโดยมีสติสัมปชัญญะ ตอนเสร็จแล้วก็ ตักน้ำกัน ก็ทำ สติสัมปชัญญะให้มันดีปรารภความเพียรไปอยู่เสมอ นะ เมื่อเสร็จมาแล้วก็กลับมาสติ อาบน้ำอาบท่าแล้วกลับมาจะขึ้นบนกติก็ขึ้นไปแต่ว่าต้องกราบพระนะ ตากผ้าอาบแล้วก็ขึ้นไปกราบอย่าไปกราบเร็วนะกราบอย่างมีสติเลยให้มันรู้จัก กราบลงไปในอะไร กายเยนวาจาโนจิตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังวยัง พุทโธปฏิคันหตุอาจยันตังกรันตะเรสังวิตุมพุทเท นี่ ในใจเรามุ่งหมายใช่ไหม นี่ ทั้งที่สองกับกายเยนวาจาเหมือนกันพุทเทธัมเมสังเกตนี่อันนี้เป็นพยานเราได้นึกถึงนี่หรือเปล่านี่ ทุกครั้งจะต้องเป็นอย่างนี้ แม้อยู่ในกติของเราเนี่ยจะไปห้องน้ำห้องท่ามันไปทุกต้องกราบพระซะก่อนให้ได้ ไม่ต้องไป ถ้ามันลืมถ้ามาถึงลานวัดนี่ไม่ได้ทำกลับไปอีกไปกราบซะก่อนจึงมาใหม่ ต้องทำอย่างนั้นนี่ฝึกรุ่นแรกต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนั้น แต่รุ่นหลังต่อมานี่ผมลองมองดูคงจะไม่กราบกันนะมั้ง บางทีไอ้ความรู้มันสูงซะนะรู้แล้วก็พอนะ เอารู้เอาพอนะ เนี่ย แต่เป็นอย่างนั้นไม่ได้ อันนี้ต้องตั้งใจจริงๆเนี่ยมาถึงศาลากราบพระ กวาดแล้วก็กวาดแล้วก็มาถึงเด็กก็เก็บไม้กวาดช่วยกันเนี่ยดึกแล้วก็กราบพระ กลับมากติของเรามาถึงกติของเราก็กราบพระอะไรเรียบร้อย ทุกระยะเพื่อจะให้มันติดกันยังไงล่ะ ให้มันเชื่อมด้วยกันเดียว นี่ให้มันติดให้มันเชื่อมด้วยกันเนี่ย วิริยารัมภะกับวิริยะนี่ให้มันเชื่อมกันเป็นอันเดียวกันผมเคยพูดมันเป็นสายน้ำในน้ำมันหยดหยดหยดตรงนี้นะมันยังเป็นหยดแห่งน้ำ ถ้าเราเร่งขวดเร่งกาลงไปมันจะหยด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 น้อย เร็วเข้าเร็วไอ้ความเร็วนะมันเร็วทั้งที่สมดุลกันก็เลยติดกันเป็นสายน้ำ ไอ้หยดแห่งน้ำมันหายไป อันนี้พูดถึงสติของเรานี่ เหมือนสายแห่งน้ำหยดแห่งน้ำ ครั้งแรกมันก็ ไม่ปฏิปต่อกันนะครั้งแรกมันนะ เมื่อเราเร่งความเพียรเร่งความรู้สึกขึ้นมีสติขึ้นมากเลยมันก็เร่งเข้าไปมันเป็นสายเลย เป็นสติจำการที่ได้ทำและคำที่พูด เคยเห็นไหมนี่ สติจำการ ที่ได้ทำและคำที่พูด เคยมีไหมอ่านในหนังสือมีไหม ต้องมาทำในใจเราให้มันเป็นอย่างนั้น จำการการใดเวลาอะไรอะไรไหมเนี่ยให้มันเรียบร้อยเดินไปเถอะ ไอ้พระวินัยพระธรรมอย่าไปกลัวที่มันจะไม่รู้ฮะให้เราทำเถอะเดี๋ยวมันรู้จนได้ละวันหนึ่งจนได้ละเอ้าจนตกลงละอัน จนแน่ในใจของเรามันเป็นอย่างนี้ เนี่ย จงรู้จักว่าอันนี้นะ ไอ้ความรู้เรามันมีสองอย่าง ไอ้ความรู้จะเดินจงกรมความรู้จะทำความเพียรมันก็รู้อย่างหนึ่งนะ ความรู้รู้โดยปกติ รู้อันนี้เทพะ เป็นพระเจ้าอยู่แต่ยังไม่ตรัสรู้ธรรมพระเจ้าน้อย นี่ภาษาของกรรมฐานนี่เป็นพระเจ้าน้อย อาศัยความรู้อันนี้ต่อไปนะ จนให้เกิดความรู้ขึ้นมาไอ้ความรู้อันนี้มันเกิดจากจิตของเรานะแต่มันตามรู้จิตของเราไม่ได้ รู้ตรงนี้เห็นไหม นี่ว่ารู้พระเจ้าน้อย เป็นที่เกิดของพระพุทธเจ้า เนี่ย มันสนทนาอย่างนี้เกิดขึ้นมาทำความสงบเกิดขึ้นมาปัญญามันเกิดรู้จัก จนรู้จักรู้ ของรู้ เห็นไหม ท่านจึงเรียกว่าผู้รู้ ผู้รู้ เป็นผู้รู้ รู้กว่ารู้ เห็นไหม นี่เป็นเรียกว่าเป็นผู้รู้ รู้ตอนหลังนี่เรียกว่า พระพุทธเจ้าของเราเรียกว่าพุทโธ นะ พุทโธพุทโธนะ นี่ ดูดเอาดูดเอาดูดเอามา จนเกิดพุทโธความรู้สว่างแจ้ง นี่ รู้แต่ก่อนมันรู้แต่มันไม่รู้แจ้งมันไม่แจ้ง อย่างเรารู้คนน่ะมันรู้คนเนี่ยมันไม่แจ้ง ถ้ารู้คนมันแจ้งมันก็เบื่อคนเท่านั้นเนี่ย แต่ไม่เบียดเบียนคนนะเบื่อคนไม่เบียดเบียนคนนั่นไม่รังเกียจคนน่ะนั่นไม่รักคนเนี่ย เนี่ยมันเป็นแค่อย่างนี้มันพูดยากเหลือเกินอันนี้ฉะนั้นจึงทำให้มีเกิดให้เกิดขึ้นในข้อปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย มันถึงจะรู้จักถ้ารู้จักตามเป็นจริงแล้วไม่ต้องถามกันหรอกอันนี้มันง่ายที่สุดอยู่แล้วนะนี่ ฉะนั้นการฟังธรรมนั่นนะผมหมายฟัง ธรรมไม่เป็นไม่เกิดปัญญาหรอก บางทีพอฟังไปก็เอาเรื่องของเราขึ้นวัด ดูที่ไปฟังเทศอาจารย์อาจารย์จะไปดีตรงไหนเอานี่ขึ้นวัด วัดก็รู้สึก อาจารย์นี่ยังไม่สู้เราไม่ได้ <laughs> อาจารย์ยังเห็นผิดอยู่มากอะไรไหมเนี่ยไม่ได้กินเลยนี่ไม่ได้กินเลย อย่าไปวัดเลย ชอบเป็นอย่างนั้น พอดีพอเสริมไปปุ๊บสะกดรอยตามเทศปั๊บพอพระท่านเทศปั๊บลงถามปัญหาเลยแน่มันจะสู้เลยนั่นมะไม่ได้กินเนี่ยไม่ได้กินนี่ ไม่ได้กินแล้วลองดูสิ วัดเรื่อยไปฮะ อีกนานก็อาจารย์เทศก็เทศเถียงกันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่รู้ว่าใครเทศให้ใครฟังเลยอันนั้นก็ว่าไปเทศให้อาจารย์ฟัง ไม่ได้ไปฟังเทศ อะไรเราต้องทิ้งมันดีเมื่อเราเข้าไปที่นั่นนี่ให้มันสงบระงับกับฟังเถอะ ท่านจะพูดว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ เห็นสุนัขวิ่งมาท่านจะว่าดูหมูที่นั่นให้มันเป็นหมูไปเถอะนะ เอาดูดีอย่าไปว่าท่านน่ะ มาอีกเห็นเป็นแมวมาท่านสุนัขนั่นน่ะให้ท่านว่าเราฟังเท่านั้น อย่าไปเถียงท่านไม่ใช่ครับแมวอย่าไปเถียงท่านอย่างนั้นดิเราฟังท่านนี่คนฟังดีต้องฟังอย่างนั้น มีสติฟัง สงบเข้าไปมันมีปัญญานี่ เราเป็นคนฟังที่ว่าไอ้ความรู้จริงนั้นเราไม่รู้จักหรอก แต่ตัวเราก็ยังไม่รู้ ท่านพูดมาเราจะรู้ว่าของท่านจริงยังไงล่ะเพราะเราความจริงเรายังไม่รู้จักเนี่ย เห็นไหม เรายังไม่รู้จักเรายังไม่พบความตรัสรู้นั่นนะ ฉะนั้นเราจึงเป็นผู้ฟัง อันนี้ก็ไม่มีใครจะไปแหลมนะนี่นะ มีแต่ถือปัญหามาถามท่านอาจารย์ดังนั้นแหละ อันนั้นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้น เนี่ย มันเป็นอย่างนั้น พอได้ยินปัญหาแหมเราเต็มทีเลยนะ ท่านก็สั่งหลวงพ่อจะทำไงจึงจะทำสมาธิให้ง่ายที่สุดนี่ มันพูดอย่างนี้เรารู้จักแล้ว ไอ้ทำสมาธิง่ายๆนี่ ไม่รู้เรื่องไอ้ตัว ง่ายที่สุดก็ไม่ต้องทำมันเท่านั้นแหละมันง่ายดี มันอยากง่ายๆถึงนั้นแต่คนนี่ทำไงเรา จิตของคนเนี่ยไม่รู้จักว่ามันเหตุมันผลไหมมันไม่รู้จักมันช้ามันตัณหามันดัน มันไม่อยากช้ามันดันเข้าไปนี่ตัณหามันดันมันรีบร้อนรีบรวนไฟ นาทีตัณหาจะมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี มันก็ดันอยู่ที่เท่านั้นแหละไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย เรื่องการฟังธรรมะเราต้องทำสมาธิฟังมันรู้เองมันไม่ต้องไปจับโจทย์อะไรมันหรอก ได้แล้วเราก็ไปเดินจงกรมไปพิจารณาเดินความสงบอย่างนี้ ไอ้ที่เราฟังนั่นมันเหมือนเราอัดเทป มันจะอยู่ในนั้นน่ะ แต่ขอเดียวว่าเมื่อเราฟังทำให้ใจเรามันผ่องใส ไม่ต้องติดตามก็ได้ให้มันจิตเป็นสมาธิยิ่งดีเลย อย่าเลย เมื่อเราไปทำความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรมนั้นอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าไปหาอะไรมันเลย เรื่องมันจะเกิดมาตรงนั้นยังหมด หลายยิ่งกว่าเก่าอีกด้วยพิสดารไปมากที่สุดนะ ลองดูสิ นี่มันเป็นซะอย่างนี้นี่การปฏิบัติมันไม่น่าเชื่อ อันนี้พูดแล้วก็ไม่น่าเชื่อกันนะมันยากนะ ไอ้ความจริงมันพูดจริงๆมันไม่เชื่อไอ้คนเราเนี่ยไอ้จริงมันคือมันไม่รู้จักมันเองนะ เพราะนั้นการปฏิบัตินี่เรียกว่า ไม่ให้เร็วหรือไม่ให้ช้า เรื่องมันเป็นอย่างนั้น จะทำไงล่ะเราทำไง มันสัก100 คนนะ มันจะตรัสรู้ด้วยตนเองอย่างนี้ก็หาไม่ยากที่สุดนะ มีแต่จับหนังสือมาดูจนตาเปียกเนี่ยอยากรู้สวรรค์นิพพานเนี่ยลองดูสิ มันจะรู้อะไรตรงนั้นนี่ไม่รู้จักตัวหนังสือหรือนั่นน่ะ ดูจะโกรธไหมดูจะโลภดูจะหลงไหมอ่านไปถึงอยู่ตรงนั้นมันโกรธขึ้นไหม อ่านไปถึงตัวโกรธมันโกรธขึ้นหรือเปล่า อ่านไปถึงตัวโลภ รู้ไหมนั่นหรือตัวมันเนอะมันตัวหนังสือเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องมัน นี่ แต่ท่านไม่ให้ไปอันนั้นเป็นเครื่องหมายของเรารู้จักมันลอยมัน ลอยกวางลอยอีมิตเห็นไหมน่ะ ตัวไม่เห็นเห็นแต่ลอยมันน่ะ อย่าพึ่งใจลอยเห็นกวางสิลอยมันน่ะ <laughs> มันลอยนี่ก็เหมือนกันฉันนั้นอย่าไปถือดิ ว่าเราเห็นรอยกวางหรือว่าเราได้กวางแล้ว ไกลกันมากเหลือเกินเนี่ย ปริยัติมันจะสูงไปขนาดไหนก็ช่างเถอะ มันไม่ปฏิบัติให้เป็นปัจจตังแล้วมันยังอยู่ อันนี้คือเทคนิคที่เราจะปฏิบัติธรรมะ มันเป็นของยากนะ คือเราคิดไม่ถูกมันนี่คือการฟังธรรมมันก็ฟังไม่ถูกฟัง เถอะ ไอ้ผมไม่อะไรหรอกไอ้คนที่ฟังเทศมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นี่ไอ้ผมกลัวแต่คนฟังเงียบๆนี่ แม้เราอยากจะรู้ว่าเขามีความเห็นยังไงเขาก็ไม่พูด อยู่อย่างเก่านั่นเนี่ย เมื่อใดมาฟังก็อย่างเก่าไม่มีสงสัยไม่สงสัยหน้าตาอย่างดีวางราบรื่นนี่ระวังนี่เนี่ย นี่ ตัวสำคัญคมคาย เฉย มีการเคารพอยู่สม่ำเสมอไม่ได้ขาดกิริยาท่าทางผู้ปฏิบัติผู้นี้ระวังสำคัญ สำคัญมาก เนี่ยนะดี สงบ ดูกิริยาท่าทางดูธรรมมาเถอะ แม้จะอยู่ไปด้วยกันสักปี2 ปี3 ปีมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ ผมเคยพูดว่าการเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ การเวลาที่อยู่ใกล้กันชิดกันอะไรกันนานๆ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนคนนั้น หรือเราเป็นอย่างนั้นนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อันนั้นให้เห็นตัวจริงขึ้นมา มันจะต้องเป็นอย่างนั้นปฏิบัติของเรานะ ฉะนั้นพวกเราทุกคนก็เหมือนกันนะ บวชตั้ง9 พรรษา 10 พรรษาปฏิบัติมันไม่ได้ปฏิบัตินะนั่นนะ แต่เขาเข้าใจว่าเขาปฏิบัตินะ แต่มันไม่ได้ปฏิบัตินะ ถ้าปฏิบัติถูกต้องมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อะไรมันจะมาดูดไปกินได้ล่ะนั่นเนี่ยลองดูสิ แต่เราอยู่เฉยๆอยู่นานจะอยู่3 ปี 4 ปีเฉยๆอยู่ไปนานๆเขาก็เอาอาหารมาให้หลายๆเอกลาภให้มากๆเขาก็มากราบมาไหว้แล้วก็เป็นบ้าหลง หลงว่าตัวเป็นใหญ่เป็นโตหรืออะไรสารพัดอย่างเอาแล้วที่เนี่ย เอกลาภครอบหัวแล้ว เราเป็นนั่นเราเป็นนี่เราเก่งอย่างนั้นอันใดอย่างนี้ของเราอันนั้นก็เราอันนี้ก็เราเสียพระเลยเหลือแต่คน อันนี้ก็ระวังดีๆระวังให้มันดี ระวังให้มันดี เมื่อเราเห็นอารมณ์เลยได้ยินอารมณ์ทั้งสองทั้งหูของเรา เมื่อเห็นคนในสายตาให้มีความรู้สองอย่างเลยเข้ามาหาเรา อย่าชอบอย่างอย่าไม่ชอบอย่างให้มีสองอย่างเลย ให้มีสองอย่างนั่นแหละถูก ไอ้ความคิดของนักปราชญ์ไม่ขาดจากอนิจจังอ่ะ นี่ อย่างเราพูดว่าถ้ามาถามปัญหาว่า อย่างนี้ตามความเข้าใจนะ จะถูกหรือไม่ถูกนะฟังนะอันนี้เป็นคำพูดนะนี่คนมีสติพูด อย่างพรุ่งนี้จะไปวารินนะอย่างนี้ จะไปไหมไปสิ ไปแน่ดิแน่ นี่คือคำพูดไม่ใช่พูดของรับรองเลย อยากให้เขาเชื่อจนรับรองเชื่อแน่ว่าไอ้พรุ่งนี้จะไปนั่นแน่นอนเลยนะ จากนี้ไปหาพรุ่งนี้มันกี่ชั่วโมงไม่รู้จัก นะ เมื่อคนเราจะปวดท้องขึ้นจะตายมันเริ่มจะกี่ชั่วโมงไม่รู้จักนะนี่ ถ้าในท่านที่ท่านมีอนิจจังในท่านมีปัญญาท่านเนี่ย ไปก็ไปพรุ่งนี้ ถ้าไม่ติดขัด นี่ถ้ามีโอกาสที่จะไปก็ต้องไป อันนี้สำคัญไม่ผิดนี่ ถ้าไม่ไปก็เรียกว่าไม่มีโอกาสเดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้าไปมีโอกาสไม่ผิดอันนี้คำพูดของนักปราชญ์นี่ไม่ผิด ถ้าพูดขาดพลาดจากอนิจจังนั่นมันผิดนะ มันจะถูกมันก็ผิดครับคำพูดของมัน นี่ มันไปรับรอง รับรองของไม่เที่ยง <laughs> ลองดูดี ที่มันเป็นพับเดียวเท่านั้นนะลองดูดีนี่ คำเห็นของพระท่านจึงราบรื่น ราบรื่นดี การปฏิบัติมันต้องรู้อย่างนี้ก่อนมันจะสงบนะ สงบแล้วนะ ปัญญามันเกิด มันถึงรู้อะไรต่างๆอย่าไปคำอื่นไกลเลยคำศีลของเรานี่ คำสมาธิของเรานี่ คำปัญญาของเราคำอยู่ในนี้อะไรต่างๆคำตรงไหน พยายามทำความเพียร ปรารภความเพียรเสมอ ทำเพียรเสมอปรารภความเพียรเสมอ ถึงแม้เราได้ไปนั่งสมาธิมันเดินจงกรมอันนี้มันก็ มันรู้อยู่มันเพียรอยู่ พอทำงานเสร็จตรงนี้นะมันไปเลยมันไปทำมันนั่นทีเดียวเลยเพราะมันปรารภอยู่เสมอแล้วนั่น ถ้าใครปรารภความเพียรอยู่นั่นนะไปอยู่ที่ไหนก็รู้จักเรา มันรู้จักเรา แปลกครับจางครับแปลกครับจางครับ จะยุกจะเดินจะเหินจะอะไรไปมาก็รู้จักเจ้าของ ไอ้คนที่เหลือในทางที่ถูกมันก็ลอยเดียวไปทั้งนั้น ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติมาลอยนั้น ผู้ปฏิบัติถูกลอยนั้นท่านมองรู้ตรงนี้ไม่ต้องมากหรอกท่านรู้ลอยนั้น รู้จักนี่ นี่ฉะนั้นท่านอาจารย์กินนารี ไม่ค่อยได้ฟังธรรมท่านดอก เลยฟังท่านเลยทำเถอะภาวนาพุทโธ ทำ ขยันมากๆทำให้ทำให้มาก ขนาดเราไปภาวนากับท่านนะ วันหนึ่งนะ มีนกเขาเนี่ยมันลบกันนะ นกอยู่ตามป่าบินอยู่แท้ลบ วันนั้นเราย่อมพาอยู่ ตรงนั้นลบแล้วก็ดูเอ้า เอาตัวนั้นมันชนะตัวนั้นตัวนี้ก็ชนะตัวนี้ นั่นว่า นี่คือนะ ทำไมล่ะนั่นนะ ไปทำอะไรไปช่วยเขาทำไมล่ะ ไปเข้าฝั่งไหนล่ะ โอ้ยอ้าวไปดูนกเขาก็ไม่ได้ วันนี้ผมมดมันกัดกันมดแดงกับมดดำเอา ละมันไปกัดมันเป็นมดแล้ว มันเป็นมดแต่ตกนรกแล้ว เอ้ยท่านย้ำเหลือเกินไม่เป็นอย่างนั้น นี่ต้องพิจารณานี่ ท่านเฉยๆท่านไม่ทำเพียงท่านเดินทำนั่นทำนี่ของท่านอยู่ แต่ท่านมันทำของท่านอยู่ แต่ท่านมองดูเราเรารู้จักเรา อย่างนี้คนเก่ามันฉลาดเนี่ยทำมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้พวกเราก็เหมือนกันใช่ไหมไอ้ทำสมาธิมันเป็นยังไงยังไงโอ้ยอันนี้ท่านรำคาญไป ให้ทำไปยังมีเป็นสมาธิมันก็อยากจะเป็นแล้วเนี่ยสารพัดอย่าง มันอยากเป็นก่อนทำจ้ะ มันมาก ไอ้ความเป็นจริงจริงค่อยๆค่อยทำไปเถอะอย่ามาขาดตอนเช้าตอนเย็นจิตวัดจิตให้มันสม่ำเสมอไม่นานอ่ะ อย่างนั้นพระอาจารย์จึงตรัสว่า5 พรรษาแล้ว เป็นนิสัยมุตตะกะ5 พรรษาแล้วท่านยกให้เป็นนิสัยมุตตะกะ ไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆนะ ไม่ใช่นอนเฉยๆนะ5 พรรษานี่ตั้งใจศึกษานี่ สิกขาบทใดที่ยังไม่รู้จำเป็นจะต้องให้รู้ ศึกษาสิกขาบทเหล่านั้นนี่ เรื่องสิกขาบทนี่มันก็เรื่องศึกษาด้วยจิตใจของเรานั่นแหละ การทำเพียรนั่น เพราะฉะนั้น วัดหนองป่าพงเรานั้นต่อไปนี้ ให้ประกันตั้งใจทุกคน ตามโครงการในจิตผมเห็นว่าการปฏิบัติพวกเราเนี่ยมันหย่อนไปใช่จนว่าจนเอาไม่ได้ไหวแล้วนะ ผมได้หลีกหนีไปอยู่นู่นให้อาจารย์เหลี่ยมดูในเนี่ยดูเกือบจะไม่ได้นะ ข้อวัดปฏิบัติแต่ก่อนที่ผมทำมามันไม่ใช่อย่างนี้ แต่อย่างนี้ ให้พวกเราทั้งหลายกลับเข้าคิวเก่าเถอะอยากจะสบาย มันสงบอยู่ที่ตรงนี้ การฉัน ยาน้ำชาน้ำตาลน้ำอ้อย การฉันสมอขามป้อมการฉันยานี้ ไม่มีจะไปแยกกันไปฉันอยู่ตามปกติ ฉันเป็นเวลาอย่างให้อาจารย์เหลี่ยม เน้น วันนี้ฉันยาถวายยาพระไปนะนี่ เน้นก็รีบไปนะเอาตรงไหนล่ะ ตรงไหนก็เอาเธอตรงนั้นตรงนี้ พอไปฉันกันเป็นเวลาแล้วก็เลิก นี่ฉันเป็นยานี่นะ นี่ฉันเป็นยา ไม่ใช่ฉันเนี่ยมันอิ่ม แหมผมได้ยินคำหนึ่งที่สร้างโบสถ์นี่นะ เขาฉันกาแฟกันนะ เณรอะไรก็ไม่รู้ มันหยอกกันนะ แก้วอะไร แก้วทัพเวร์หรืออะไรไม่รู้ที่ยาวๆใส่เข้าไป นี่มันฉันจนมันขนหัวลุกเลย พอ เอาไปหยอกเลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมจะลากออกเดี๋ยวนี้นะ มันจะลากออกแล้วลากออกแล้วมันกลัวนะ เรานั่งฟังโอ้โหมันกินกันจนรากจะออกเลยเว้ย นี่มันไม่ใช่ยามันกินเป็นปัญหาแล้วนั่นน่ะนี่ ทำกันอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นกลุ่มมันเกิดเหตุนี่ใช่ไหม เนี่ยมันเกิดเหตุพวกเราทั้งหลายมันอยู่ไกล